ดูปรคนออกน้ำบ่ผมบ่ปอกก็ได้ปอกก็ได้ดูปคนออกไหนจีจบเราไม่ได้วิ่งบ้านเ่ามีงาน น้าใหม่ตอนฮับแขกเราใหม่ได้ทั้งนั้นเลยตั้งใจคนมันเนาะเสร็จเ,เป็นเป็นเสรมันเนี่ย ต้มเดวให้สิเป็นคนชิมเด้อจะต้มให้สิเป็นคนชิมแล้วมันเอาไเปค้ายกัน อแสดงว่า oh. เ,เคยเคยต้มนมใหม่คายที่นอนอี่นเนาะเ็ดเป็นมือสีไปเลยเลยซ้ำกันก็มือสีก่อนว่าธรรมดาดเด้คนทอนเนี่ยนี่สีคลายนมใหม่ตม้ตมตม้กนอพันอเนาะันซ้ำนั่นนะคายเท่าไหรกําหนึ่งสิบพัน ผมกินหัวอดอกแข้งโสด <c oughs> น,นี่เป็นไ้ซ้กับซ้ม ให้ส้นใจ่ไก่เขาหมินาังด้วยิบืยบริการทรงทั้งทีขนมไม่ายขนมไม่ขายเนาะบริการทั้งทีเขาหมินดังเลยเขาส่งให้ฮอดป่านฮอดเทือน พดกบัวพองั้นพดก็ได้จังกระดงพอวขาน้ำใหม่อ่าสีบเสริมขาน้ำใหม่จะดูน้ำใหม่ถ้ากิดตบน้ำใหม่คล้ายจะดูเฮ็ดกับไปให้เฮ็ดมาค้ายเนาะ nó ừ, đây nó đây. mình đây cầm nó mình đây cầm treo nó có quý nó có hết thái vỏ này cái này thế. Để บดบดิิด้วยวันนี่ไช้ไขนมใหม่นไนมหม่ได้